สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีตอนบา,บายบายไก่สิคัมพี่น้องเมื่อกี้็่าพอก็เข้าคือเกาคนเกาค,น,คนเดิมมื่อี้เข้ากับยูทีไอยูหน้าพี่นอ้องยูหน้าลุงหน้าพ่อคาเกนหนาที่เขาปลูกพักนี่แหละพี่น้อง มื่อนี้ยกับที่ไม่เฮ็ดคลิปนะพี่น้องนอเนาะเฮ็ดคลิปแบบตอบคำถามหรือว่าเบาสู่ฟังอะละเพราะว่ากัเคยมีเอฟซีเพิ่นถามเขามาหันดีพี่น้องว่าค่อยนั้นซื่อยังแล้วกัอายุเท่าใดร่นะพี่น้องเนาะแบบว่าค่อยนั้นอายุเท่าใดอยู่บ้านยังอยู่เมืองยังของประเทศเล่าขอบขวดมีจักคนมีไอ้หนองจักคนมื้อนี้ข่อยก็เลยสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังน้ำกันเนาะ แต่คิดว่าหลายๆคนผู้ที่แบบว่าเคยเบิ่งคลิปข่อยผู้ที่ติดตามข่อยมามาหึงขนาดบางคนก็น่าสิฮู้ไปแล้วแต่เอฟซีหรือว่าพี่น้องที่เขามาติดตามข่อยใหมาบางคนก็น่าสิบีโบราณฮู้ว่าข่อยอยู่บ้านใดอยู่เมืองไรซื้อหยังอายุเท่าใไรขนาดพี่น้องมื้อนี้ข่อยก็เลยสิมาเฮ็ดคกีบวอาสู่ฟังขนละว่าข่อยอยู่บ้านใดเมืองไรอายุข่อยเท่าไรเนาะพี่น้องเนาะมีพ่อแม่มีพ่อแม่บ่มีอ้ไอน้องจักคนขนละ เด็กะซีมาบอกซูฟังเลยนาะพี่น้องเนาะกะโดยคอยกะอยู่บ้านย่างสูงพี่น้องบ้านย่างสูงนครไก่ซ้อนผู้มีฐานแข็งสวรรดิ์นาขตพี่น้องอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะเด็กอะท่ามาคอยอยู่ในตัวเมืองสวรรดิ์นาขตบโบคอยบบได้อยู่ในตัวเมืองนครไก่ซ้อนออกพี่น้องคอยบบได้อยู่ในตัวเมืองสวรรดิ์นาขตดออกคอยอยู่ซ่านซ่านซ่านตัวเมืองสวรรดิ์นาขตพี่น้องคอยอยู่แบบว่า ขี่รถออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงจังหอด้านที่ข่อยอยู่่นะพี่น้องแล้วก็ถ้ามาสวรัสดีเขตนะตรงขามกับประเทศไทยน,นะเป็นจังหวัดยังเนาะพี่น้องก็คือจังหวัดมุกดาหารนั่นเองพี่น้องหลายๆคนก็นนะชื่อหูไปเลวหลายๆคนก็นยังบ่โบราณหูค่ะนี่พี่น้องวันนี้เฮาก็เลยมาเล่าสุพรรณเนาะแล้วก็คอยซื้อยังเนาะพี่น้องเนาะคอยซื้อยัองหแอะไรคอยซื้อ ล่าน้องผีน้องนแบบอย่างไรซื้อพี่น้องเาซื้อห้ามงามซื้อล่าสันๆันน้องผีน้องเนาะทาแบบว่าเบิดหน้าเหมือคือมาล่าไล่ไล่คนมูคูทีสนิทกันส่วนไล่เอิ่นสันๆันน้องผีน้องเนาะเอิ่นล่าแล้วก็ซื้อหนามมาจากสายพี่น้องเพราะว่าบางคนก็เอิ่นข่อยก็ซื้อหนามไล่พี่น้องส่วนไล่กับพี่น้องทางฟังไทยสีเอิ่นข่อยสิมาเอิ่นข่อยว่าเส้น้นามเส้น้นาพี่น้อง ซื้อน้ำก็คือตอนที่ข่อยไปอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องมีอันนั้นนะพี่น้องมีว่าหนาหนาด,ด้วยว่าจะน่าข่อยบวกเพิ่นไปมาข่อยนะซื้อราแต่ว่าเพิ่นมาบวบคากเพิ่นมาบวงงามแล้วก็บมวันะเพิ่นบาบงาบบนะบาสีแบบมันเป็นซื้อแบบว่าเล่าเกินไปบางสีนะนะพี่นอ้องเพิ่นก็นเลยเปลี่ยนซื้อให้ข่อยให้เอื่นซื้อข่อยว่าซื้อน้ำนะพี่น้องแล้ววันนี้ข่อยก็เลยแบบ เวลามีคนถามตอนเด่กๆงานอยู่ฟงังไทยนะก็จะถามมาซื้อเนื้ขคุณก็เลยบอกก็จะไปซื้อหนามพี่น้องก็เลยแบบว่ามูหรือว่าจาา่อหน้ายู่ทางฟางังไทยก็เลยเอิ่อนคอยนะซื้อหนามมาเลยพี่น้องแต่ว่าเอิ่อนลาก็ได้เนาะเอิ่อน้นาก็ได้พี่น้องก็กได้เ,าาไดเบิร์ตทั้งสองนั่นแหละก็บโบเป็นยังน้อพี่น้องเป็นซื้อของเบิร์ตแล้วแต่คนสีเอิ่นพี่น้องแล้วก็อายุเท่าใดนาะพี่น้องเนาะอายุสหปีพี่นอ้อ,นอ,นองนะอายุสหปี อายุสหาปีเต็มเต็มปีนี้เลยพี่นอ้องอายุสหาปีเต็มนกะกะมีอ่อายเอ๋ยน้องจักค้นน้องพี่นออ้องมี่อายเอ๋ยนอ้องทั้งเวิร์ตกะหกคนพี่นอ้องหกคนกะคือคอยเป็นผู้ที่หาพี่นอ้องลูกแม่คอยนะ่ะคนทำอีดหรือว่าค้นกกหรือว่าคนโตนะ่ะเป็นผู้ชายพี่นอ้องเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแต่ว่าปัจจุบันนะ่ะเพื่อนกับพวกท่านอะมีครอบครัวแล้วพี่นอ้อง เพิ่นตอนนี้เพิ่นอาศัยอยู่กับหนาซาวนอะเพราะว่าหนาซาวมีพวหรือว่ามีแฟนแต่ว่าเพื่นบ่สามมรถมีลูกได้เพื่อนก็เลยขอน้ำแม่ขอยไปเลี้ยงเนาะเพราะว่าเพิ่บ่มีลูกนะแล้วก็หายคนที่สองกะตอนนี้เพื่อนก็อยู่ฟังไทยเพิ่นก็ไปทํางานหาเงินอยู่ฟังไทยนะพี่น้องเพิ่นก็ยังว่าเรามีครอบครัวดอกหายคนที่สองค่ะพี่น้องแล้วก็คนที่สามเนาะคนที่สามกะตอนนี้เพิ่นก็ มีครอบครัวแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ฟังไทยเนาะพี่น้องแล้วก็อายคนที่สมเนาะพี่น้องเนาะอายคนที่3มเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ฟังไทยคือกันแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็มีครอบครัวเลยวะพี่น้องเพิ่นกะมีครอบครัวแล้วก็มีอายสคมนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็่อยก็มีเอือยอยู่1คนเอือยหนึ่งนก็คือเป็นเป็นเอือยที่แบบว่าเคยทายคลิปนํากันอยู่พี่น้องแลายรคนกัน่ะสิเห็นหลายๆคนกัน่ะสิหู้ไปแล้ว เพราะว่าเพื่อนมีครอบครัวแล้วเอ่ยนะพี่น้องเพื่อนก็มีดูอยู่หนึ่งคนเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็อาศัยอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเพื่อนไปเห็นงานอยู่ฟังไทยบ่ได้ปกติเพิ่นก็ไปเป็นแมีบ้านอยู่ทางฟังไทยบูได้เพื่อนก็อยู่บ้านนาะพี่น้องเนาะแล้วก็่อยวันนี้นะพี่น้องคนที่หาก็คือข่อยเอง เป็นลูกคนที่หาพี่น้องเป็นลูกคนที่หาเป็นลูกที่บ่คือคนอื่นนะตากับพวคือคนในครอบครัวอีกน้อพี่น้องน้องคอยก็เป็นคนที่หาแตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วพี่น้องก็ยังบุญธรมีครอบครัวคือกันยังบ่ทันมีเนื้อคูอ่เนื้อคู่สงสัยกำลังเกิดอยู่พี่น้องกำลังเกิดนะแล้วก็มาเป็นคนที่หกก็คือน้องสาวพี่น้องน้องสาวก็ยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พิ่นยังเฮียนอยู่น้องสาเพิ่นก็ยังบ่ทันมีครอบครัวเพิ่นก็ยังโสดแทแหละก็ยังอาศัยอยู่นําพ่อนําแม่คือเก่าแล้วก็พ่อแม่กยังเนาะพี่น้องเนาะยังยังแข็งแฮงดีเพิ่นก็ยังอยู่กับเฮานี่แหละเพิ่นก็ยังอยู่กับลูกคือเก่าพี่น้องอันนี้ก็คือแบบว่ามาเว้ามาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าครอบครัวเฮามีจักคน้แหละอันอยู่เฮาเท่าใดแล้วก็เฮาอยู่บ้านย่างเมืองยงเฮาก็บอกไปเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะกครอบครัวเฮากะเป็นครอบครัวที่แบบว่า บ่อหางพี่น้องไหมว่าบ่หังแล้วก็บ่ทุกเป็นขอบขั้วตีไปว่าพ่ออยู่พ่อกินพี่น้องเป็นขอบขั้วตีไปว่ามีเขากินมีน้ำกินหนาพี่น้องไหมว่าบ่ทุกบ่อยากบันไดแบบมีพ่ออยู่พ่อกินคำบ่ทึงบ่อหังแล้วก็บ่ทึงบ่อทุกเนาะพี่น้องเนาะก็เป็ว่าพ่ออยู่พ่อกินอะละกะสิประมาณนี่แหละพี่น้องมื่อวานนี้เข้ามาเหตุกิบกันได้คือแบบว่าเมื่อเราสูพ่อแม่พี่น้องฟังมา จำนี qui, <can> ่ยนะพี่น้องแบบว่าเออบางคนก็นะสิหูไปแล้วบางคนก็นะสิพ่กท่านเราหูเนาะว่าเขามาจากสาต้นปลายมาจากสาแบบว่าเกิดย่บ้านไดเมืองใดเห็นเดียวมินี่เรากลับมาเราซูพังแล้วพี่น้องก็เป็นคนที่แบบว่าว่าไหวพี่น้องบางคนอาจสะพังหูเรื้องบางคนอาจสะพังหูเรื้องก็ขอโทษขออภัยนำไม่ไายเด้อเพราะว่าจังไรแหละเป็นคนที่ว่าว่ำไหว้นะพี่น้องบางคนก็นะสีขาใจบางคนก็นาสีบวเขาใจนอกจากต้องขอ้ดโค้ดพายนำไม่ได้ สำหรับคลิปนี้เทากับซีมาเบาซูฟังซัมนี่น้องฟอร์แม่พี่นอ้องถ้าม,มากคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ขอเหตุกลรปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่นอ้องพอกันมาคลิปหนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายดี ชิมากเก็บผักขมิตรกินกับก๋อยปลาโอ้โหตรงไหนเก็บเก็บเก็บกินก๋อยปลาล้าล้าพี่น้องบักขมิตรกันมั้ยไม่แต ok ่หย่อนอ่อนนุ่มงายพี่น้องเลยแดงเนื้อแน่นมากคินมาว่ามมนจนผักขมิตรทำไรเดียกินกับก๋วยปลาพี่น้องแซ่บนะกินกับห่อปลา chúng cấp lạp chọn lựa cấp tầm chúng ta sẽ chọn cấp lạp để chúng ta sẽ chọn lựa chọn để chúng ta sẽ chọn lựa